สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูทานเล่น หรือจะทานจริง หรือจะทานไม่เล่น อะไรก็ได้ค่ะ ตามใจเลย ยำชะอมกรอบนั่นเอง หน้าตาก็จะประมาณยำผักบุ้งกรอบนะคะ แต่เราเปลี่ยนเป็นชะอมแทนนะคะ อันดับแรกเราต้องมาดูวัตถุดิบกันเลย ก็มีชะอมนะคะ อันนี้เราเด็ดออกจากก้านแล้วค่ะ มีแป้งทอดกรอบค่ะ น้ำเย็นจัดนี้หยงหยีใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ จะได้เย็นๆมีกะทิ ใครไม่มีกะทิก็เปลี่ยนเป็นนมสดได้นะคะ หมูสับค่ะ เอาไปลวกก่อน มีพริกหั่น หอมแดงซอย น้ำมะขาม น้ำมะนาว อันนี้น้ำต้มสุกนะคะ น้ำตาล น้ำพริกเผา น้ำปลา เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำน้ำยำเราก่อนนะคะ ใส่น้ำมะขามกับน้ำมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำต้มสุก แล้วก็น้ำตาลค่ะ ทีนี้น้ำปลา ก็น้ำพริกเผานะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่หอมแดง แล้วก็พริกเราลงไป ตามด้วยหมูสับค่ะ สุดท้ายกะทิของเรา นี่ก็คน เป็นอันเสร็จนะคะ น้ำราดของเรา เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ต่อมาเราก็จะมาผสมแป้งนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป ตามด้วยน้ำเย็นค่ะ นี่ก็ใส่ชะอมมาลงไปนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะนำลงไปทอดกันค่ะ ต่อมาก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อน ทีนี้เราก็จะใส่ชะอมของเราที่ชุบแป้งไว้ลงไปค่ะ ตอนนี้ชะอมของเราก็โอเคแล้วนะคะ กรอบ เอากรอบประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะไปตักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ
นะครับ อืม เบื่อผักบุ้งทอดแล้ว เอาชะอมมาทอดบ้างนะครับ จะเป็นยังไง จะเป็นเยี่ยงไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอามันมันคือตอนไงแท้ <laughs> นี่ ต้องมาแบ่งซะก่อน กินชะอมเข้าไปแล้วนี่ กินปากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ มาขอหมูขออะไรสักกันหน่อย ได้ อืม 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 เหมือนน้ำพริกอ่องเลยอ่ะ อร่อย อืม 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 รสชาติแปลกใหม่ อร่อย อร่อย เดี๋ยวกันนั้นเลย อีกสักคำ ขอหมูด้วย นี่พริกว้ายเกือบแล้วไม่เอา นึกว่ามะเขือเทศ อืม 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 ได้กินกับข้าวคงจะสุดก้อยเลยนะครับเนี่ย อืม เยี่ยม ลองทำดูนะครับ ไม่ยาก ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อยากให้ทำเมนูอะไร คอมเมนต์เช่นเคยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้า บาย เย้